ขณะเดียวกันวันนี้นะคะมีกลุ่มราษฎรอาสาได้ยื่นถอดถอนคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยได้กล่าวหาค่ะว่าจัดการเลือกตั้งไม่โปร่งใสและทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเสียสิทธิ์กว่า สองล้านคนค่ะ กลุ่มราษฎรอาสานำโดยนายบวร ยสินธรได้แสดงตนต่อพลเอกธีรเดชมีเพียรประธานวุฒิสภาเพื่อขอริเริ่มกระบวนการถอดถอนกรรมการการเลือกตั้งทั้ง ห้า คนตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โดยการเข้าชื่อประชาชน สองหมื่น คนให้วุฒิสภาพิจารณาโดยกล่าวหาว่ากกต.ทำให้ผู้มีสิทธิ์กว่า สอง ล้านคนรายชื่อสูญหายทำให้ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เนื่องจากเป็นผู้ที่เคยขอแจ้งขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่จัดการเลือกตั้งให้ดำเนินไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมและกระทำการให้ปรากฏถึงความไม่น่าเชื่อถือในผลการเลือกตั้ง โดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมเลขาธิการกกต.ประกาศสรุปผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อมีความต่างกันถึง แปดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง คนทำให้มีผู้ทักท้วง และต่อมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมจึงมีการออกประกาศตัวเลขใหม่โดยลดจำนวนความต่างกันลงเหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คนทำให้มีข้อกังขาถึงการจัดการเลือกตั้ง กลุ่มราษฎรอาสาจึงจะรวบรวมรายชื่อให้ครบตามที่กฎหมายบัญญัติและขอให้วุฒิสภาพิจารณาถอดถอนออกจากตำแหน่งต่อไป ด้านประธานวุฒิสภาระบุว่ากลุ่มราษฎรอาสาต้องดำเนินการรวบรวมรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองหมื่น รายชื่อขึ้นไปพร้อมด้วยคำร้องระบุถึงพฤติการที่กล่าวหามาทั้งหมดเพื่อยื่นให้กับวุฒิสภาภายในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จากนั้นทางวุฒิสภาจะตรวจสอบรายชื่อและความถูกต้องของคำร้องว่าครบถ้วนหรือไม่ก่อนที่จะส่งให้ทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไต่สวนซึ่งหากมีมูลปปช.จะต้องส่งเรื่องนำเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป